โอเค ก่อนอื่นเนี่ย คลิปนี้พรีวิวนะครับ ไม่ใช่รีวิว ไม่ใช่ unbox ด้วย ถ้าอยากดู unbox ไปดูคลิป unbox ที่แปะลิงก์ไว้ให้เลย อันนี้พรีวิว นี่คือ OnePlus NORD พรีวิวที่ผมได้ใช้งานมาประมาณ ห้า วัน โอเค ความรู้สึกส่วนตัวก่อน OnePlus NORD มันผิดกับที่ผมคาดหวังไว้บางอย่างพอสมควร แล้ว NORD เนี่ย ผมรู้สึกว่ายังขาด fine tuning อีกพอสมควร ซึ่งมันพวกนี้เนี่ย มันแก้ไขได้ใน Oxygen โอ เอส Update อยู่ละ ไม่มีปัญหา อย่างเช่นแบตเตอรี่เนี่ย ผมใช้ NORD แบตมันค่อนข้างไหลกว่าที่คาดหวังไว้พอสมควร ผมคาดหวัง Screen on Time ประมาณ แปด ชั่วโมง up แต่ว่าใช้จริงแล้วมันอยู่แค่ ห้า ชั่วโมง ซึ่งอ่ะผมมั่นใจว่าเป็นความผิดพลาดทางซอฟต์แวร์แน่นอน ซึ่งต้องอัปเดตแก้ไขได้แน่นอนสำหรับตัว NORD นะครับ แล้วก็ยังมีอาการอืดบ้างบางครั้งที่คิดว่าไม่น่าจะอืดเพราะ Snapdragon เจ็ดหกห้า จี อ่ะแต่ว่าน่าจะอืดเพราะตัวซอฟต์แวร์เองนี่แหละ ก็รออัปเดต ผมเชื่อว่าหลายคนอยากจะรู้เรื่องนี้ ประสบการณ์การใช้งานมือถือ OnePlus บน Snapdragon เจ็ดหกห้า จี กับตัว แปดหกห้า เนี่ย หรือว่าตัว แปดห้าห้า แปดสี่ห้า ตัวท็อปกับตัวกลางเนี่ย มันมีอะไรต่างกันบ้าง นอกจากการเล่นเกมแล้วก็การเข้าแอปพลิเคชันใหญ่ๆที่ใช้พลังการประมวลผลเยอะๆเนี่ย ส่วนตัวผมไม่รู้สึกความแตกต่างระหว่าง เจ็ดหกห้า จี กับ แปดหกห้า เลย อ่ะ เช่นการเล่น Facebook การเล่น Instagram เนี่ย ไม่รู้สึกถึงความต่างระหว่าง แปดหกห้า กับ เจ็ดหกห้า จี เลย Instagram จะต่างกันตอนที่ถ่ายวิดีโอลง Story แค่นั้นเอง ซึ่ง เจ็ดหกห้า จี เนี่ยมันจะกระตุกเยอะกว่าตัว แปดหกห้า หรือว่า แปดห้าห้า นิดหน่อย ประสิทธิภาพก็ทั่วๆไปอ่ะ Storage ยู เอฟ เอส สองจุดหนึ่ง เนี่ย มันไม่ได้น่าเกลียด อ่ะ มันช้ากว่า สาม จริง แต่ว่ามันไม่ได้น่าเกลียดเลย สองจุดหนึ่ง ใช้จริงมันแทบไม่รู้สึกถึงความต่างระหว่างความเร็วของ สองจุดหนึ่ง กับ สามจุดศูนย์ น่ะ ต่างจริงตอน Copy ไฟล์ แค่นั้นเอง ความเร็วและความต่างของมันเนี่ย รวมถึงเวอร์ชัน ยู เอส บี Type C ที่อยู่บน OnePlus NORD ด้วย รู้สึกต่างแค่ตอนโยนไฟล์ Warp สามสิบ ที ยังอยู่ตรงนี้ ยังมีอยู่ใน OnePlus NORD ซึ่งก็ชาร์จได้เร็วเหมือนเดิม แถมมีชาร์จมาให้ในกล่องเหมือนเดิม เผื่อใครไม่ดู Unbox แต่สิ่งที่ทำให้ผมแปลกใจมากเลยคือจอของ OnePlus NORD ที่ส่วนตัวเดาไว้ว่าน่าจะเป็นจอเกรดต่ำกว่าตัว OnePlus เจ็ด ที แต่พอใช้ดูจริงๆแล้วเนี่ย ไม่ใช่เลย มันกลับกันตรงกันข้าม จอ OnePlus NORD ส่วนตัวผมรู้สึกว่ามันอยู่ในเกรดหรือว่าคุณภาพที่ค่อนข้างสูงกว่า OnePlus เจ็ด ที พอสมควร เอาเป็นว่ามันชนกับ OnePlus แปด เกือบได้เลยแล้วกัน ทั้งที่ราคามันถูกกันเท่าหนึ่งเนาะ แต่ว่ามันชนกับ OnePlus แปด เกือบได้เลยเรื่องจอ แล้วไม่จำเป็นต้องเป็นจอโค้งด้วย มันยังรู้สึกว่ามีความพรีเมียมในตัวมันเองอยู่สำหรับตัว OnePlus NORD ถึงแม้ว่าเฟรมจะเป็นพลาสติกเนี่ย แต่เวลาเราจับถือและจับใช้เนี่ย มันถนัดมือมาก แน่นอน เพราะว่าเครื่องมันตัวค่อนข้างเล็กกว่าตัวปกติที่เราใช้กันสำหรับตัวเรือธงเนาะ แล้วสำหรับที่ผมใช้ด้วย แล้วตัวเฟรมพลาสติกเนี่ยมันชุบสีมันมาได้feeling ค่อนข้างใกล้เคียงกับตัวโลหะเลย ซึ่งนั่นเป็นสิ่งที่ดีมากๆ เพราะเราจ่ายราคาเรือกลางเนาะ เราได้สัมผัสความใกล้เคียงเรือธงขึ้นมานิดนึง แต่ว่า ถ้าเอาความพรีเมียมจริงๆอ่ะมันให้คุณไม่ได้หรอก หลาย ๆ อย่างมันยังขาดอยู่ตรงนี้ กล้อง OnePlus NORD สี่สิบแปด ล้านพิกเซล ไอ เอ็ม เอ็กซ์ ห้าแปดหก ตัวเดียวกับบน OnePlus แปด ซึ่งเปลี่ยน ไอ เอส พี หรือ Image Signal Processor ที่เปลี่ยนมาเป็นตัวที่อยู่ใน Snapdragon เจ็ดหกห้า จี ตัวนี้เนี่ย มันทำให้ผมแปลกใจในบางสถานการณ์นะ คือคิดว่าน่าจะเป็นเพราะว่าซอฟต์แวร์เวอร์ชันมันใหม่กว่าตัว OnePlus แปดได้แหละ แต่ว่าส่วนตัวผมว่าภาพจากตัว NORD เนี่ย ใกล้เคียงแนว Google Pixel มากกว่า ก็คือ contrast จัดกว่า สีจืดกว่าของตัว แปด แล้วก็หลาย ๆ ภาพเนี่ยมันรู้สึกว่าถ่ายแล้วมีความแบบ reliable หรือว่าถ่ายแล้วรู้สึกว่ามันโอเค น่าเชื่อถือกว่า กดแล้วช็อตนี้น่าจะได้มากกว่าตัว OnePlus แปด อันนี้รอ แปด อัปเดตก่อน แต่ว่าตัว NORD เนี่ยทำได้ดีมาก ๆ อันนี้แปลกใจเหมือนกัน กล้องหน้าแน่นอนดีกว่าเดิมเยอะ แล้วก็มีกล้องหน้า สอง ตัวด้วย สายเซลฟี่น่าจะเลือกได้ไม่ยาก อ่ะ พูดเยอะไปละ เดี๋ยวไม่มีอะไรให้เหลือในรีวิวเลย อันนี้คือความรู้สึกแรก ๆ ของผมที่ได้จับตัว OnePlus NORD มาพรีวิวดูประมาณ ห้า วันนะครับ มีเวลาไม่เยอะขอสำหรับตัวนี้เพราะว่าเดี๋ยวผมติดภารกิจที่ต่างจังหวัดแล้วเดี๋ยวไม่ได้ถ่ายละ ต้องถ่ายเก็บไว้ก่อน แต่ว่าเดี๋ยวแน่นอนใช้แล้วเดี๋ยวเอามาเล่าให้ฟังหลังจากที่กลับมาจากต่างจังหวัดละกัน ลืมไปเลยเรื่องนี้อยาก mention เหมือนกันเรื่อง Network และ Connectivity ปกติมือถือราคาหมื่นต้นๆเนี่ยเราจะเห็น Wi-Fi หนึ่ง เอ็กซ์ หนึ่ง Wi-Fi เอ ซี หนึ่ง เอ็กซ์ หนึ่ง เนาะ Link Speed สี่ร้อยเจ็ดสิบสาม Megabit per second แล้วก็ Carrier Aggregation หรือว่าการจับเสาได้พร้อมกันเนี่ยอยู่ที่ สอง ซี เอ แต่ NORD เนี่ยผม test มาละทั้ง Wi-Fi ได้ แปดหกเจ็ด Megabit per second หรือว่า เอ ซี สอง เอ็กซ์ สอง ตัว Carrier Aggregation หรือว่า ซี เอ เนี่ยได้ สาม ซี เอ ทั้ง True Move และ เอ ไอ เอส อันนี้ test กับมือมีผล test กับมือเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ต้องห่วงเรื่อง connectivity ของ NORD นะ โอเค เรื่องที่อยากเน้นย้ำใน preview หมดละ แล้วเดี๋ยวเราเจอในรีวิวดีกว่า วันนี้ผมแทนจาก Rule of TAN Channel ลาไปก่อน พบกันใหม่คราวหน้า สวัสดีครับ